สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังรอบสื่อนะฮะ เรื่องที่หลายๆคนอยากดูก็คือ Black Adam นั่นเองนะครับผม เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ DC ใช่ไหมฮะ ที่แบบว่าผมแอบห่วงว่าแบบเห็นคะแนนวิจารณ์ Rotten Tomatoes ที่แบบได้ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแบบเชี่ยห่วยอีกแล้วเหรอ อะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ว่าพอดูจบเนี่ย เฮ้ย ก็ไม่ห่วยนี่หว่า ก็พอดูได้ดูเพลินนะฮะ คือต้องยอมรับว่าข้อดีของมันเนี่ยคือมันมีความสนุกที่มาในรูปแบบหนังป๊อปคอร์นที่เป็นหนังฟอร์มยักษ์ แล้วก็มีแบบว่าการเล่น visual ทางด้านภาพ เล่าได้แบบผมรู้สึกว่าดูสนุกดีอ่ะนะฮะ คือแบบว่า visual ชุบชับแบบนึกถึงแบบฉากแอคชั่นในแบบฉากบู๊ซูเปอร์แมนไอ Man of Steel อ่ะนะฮะ มันก็จะมีความแบบปึ้งปังปึ้งปังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยกับเรื่องนี้ก็เล่าได้น่าสนใจดี รวมถึงพลังเนี่ยก็จะเป็นพลัง Shazam ใช่ไหมครับ ว่าตัวละครเนี้ยมันก็จะเป็น anti-hero นิดนึงนะฮะ ก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเฮ้ยฉันจะไม่ได้เป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยฉันจะแบบว่าไม่ได้จะมาช่วยคนอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะฆ่าคนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือดเวนย์ จอห์นสันเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่านักแสดงแม่เหล็กที่เล่นเรื่องไหนก็ได้ตังค์อ่ะนะฮะ ฉะนั้นเฮ้ยเรื่องนี้มันจะไม่ work หรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็คิดว่ามันก็มีความแบบน่าสนใจอยู่แล้วล่ะว่าโอเค คนจำนวนมากก็คงแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะไปดู แต่ว่าตัวละครต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะ Black Adam ถูกป่ะ หนังเรื่องนี้มันสามารถที่จะเล่าเรื่องโดยที่มีตัวละครซูเปอร์ฮีโร่หลายๆตัวที่เราคิดไม่ถึงออกมาหลายๆตัวเลยนะครับ จนบางทีเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ใช่แฟนการ์ตูนที่แบบว่าดูการ์ตูนหรืออ่านการ์ตูนมาก่อนเยอะๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะงงได้ว่าเฮ้ยคนนี้คือใครวะคนนั้นคือใครวะ บางทีอาจจะไปเปรียบเทียบกับอีกจักรวาลที่แบบเฮ้ยคนนี้เหมือน Ant-Man เลยเฮ้ยคนนี้เหมือน Doctor Strange เลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องนี้ก็จะมีด็อกเตอร์เหมือนกันนะฮะพลังคล้ายๆกันด้วย แต่ว่าก็จะเป็นชื่อว่า Doctor Fate นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวละครนี้น่าสนใจ เพราะว่าก็เป็นตัวละครที่รับบทโดยเพียร์ส บรอสแนนนะครับผม หรือว่าที่เคยเป็นเจมส์บอนด์ก่อนแดเนียล เครกนะฮะ แล้วก็คิดดูดิเจมส์บอนด์มาเป็นฮีโร่อ่ะนะฮะผมรู้สึกว่าแค่แกถอดหมวกอะไรเงี้ยก็เท่แล้วนะฮะ คือผมรู้สึกว่าตัวละครนี้มีเสน่ห์มากเลยดูยังไงก็เท่นะครับ แล้วก็ตัวพลังต่างๆ หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยก็ดีครับ แล้วก็แบบดูรู้สึกว่ามันมีความเป็นแฟนตาซีอยู่นะฮะ รู้สึกว่ามันจะมีความแบบเหมือนกับ บางทีเหมือนเล่นเกมเลยนะฮะ แล้วก็หนังมันก็จะมีความไปชนภัยมีเส้นเรื่องของเด็กที่ผมรู้สึกว่าคนนี้เล่นดีนะ เด็กผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยที่แบบว่า ที่จะพยายามที่จะแบบว่าเหมือนเป็นเป็นฮีโร่เป็นอะไรเงี้ยนะครับต่างๆนานาแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็จะมี การเล่าเรื่องที่ไม่ได้เดายากอะไรขนาดนั้น ฉะนั้นบทเนี่ยไม่ได้ไปคาดหวังเยอะ ฉะนั้นมันไม่มีอะไรนะฮะ มันก็จะแบบว่าดูแล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นหนังเรื่องนึงตามสูตรสำเร็จนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าข้อดีของมันคือมันก็สามารถดูเอาบันเทิงได้แหละนะ แล้วก็ location ก็มีความแตกต่าง เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับว่า อาจจะแบบเห็นถึง2ยุคว่าแบบยุค period ก่อนแถวโรมก่อนแถวนู่นนี่นั่นเลยนะฮะ แล้วก็ พอมาถึงแบบว่า 5,000 ปีต่อมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันก็จะได้ feeling ความเป็นเปอร์เซีย ความเป็นอียิปต์ ความเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่มันจะมีความแบบ กลิ่นอายที่ทำให้นึกถึง300นะฮะหนังแบบ300ของแซ็ก สไนเดอร์คือรู้สึกว่ามันก็จะมีความ300แบบแฟนตาซีขึ้นแบบซูเปอร์ฮีโร่มากขึ้นนะฮะ ก็แบบรู้สึกว่า ไม่ได้เห็นอย่างเงี้ยเท่าไหร่ฉะนั้นไอ้พวก location เลยอะไรมันก็ดูใหม่ดีนะครับสำหรับผมแต่ก็ได้ข่าวว่าถ่าย ในสตูทั้งเรื่องฉะนั้น CG เยอะแน่นอนนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบว่าคือตัวจักรวาลมันก็พยายามจะขยายขอบเขตว่าเอ้ยมันมีตัวนี้นะมันมีหน่วยงานนี้นะมันมีแบบนั้นแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่า DC ก็พยายามจะขยายขอบเขตตัวเองมากขึ้นซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น movement ที่ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะใช้พลังเดียวกันแบบ Shazam ก็ตามนะก็แต่ตัวเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าภาพรวมแล้วกันก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ดูสนุกเพลินๆนะแต่ถ้าถามว่ามันเทียบ Shazam ได้ไหมก็ยังเทียบไม่ได้เทียบ Aquaman ได้ไหมก็ยังเทียบไม่ได้เทียบ Wonder Woman ภาค2ได้ไหมก็ยังเทียบไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันแย่นะครับมันก็ถือว่าดูแบบเอาสนุกเอาเพลินๆได้อยู่ประมาณนึงเลยนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหวังเยอะนะครับแต่ว่าถ้าดูเนี่ยก็แนะนำว่าดูจอใหญ่ดีกว่าเพราะว่าใน IMAX เนี่ยน่าจะแบบว่าโอ้โหเสียงจัดเต็มอ่ะเพราะผมดูโรงธรรมดาก็รู้สึกว่าแหมถ้าดูฉากนี้ใน IMAX นี่คงสะใจอ่ะนะคงบู๊แบบสนุกสนานคงเดือดคงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันแอบเสียดายเหมือนกันว่าแบบได้ดูโรงเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า anyway เนี่ยก็ถือว่าโอเค อาจจะรู้สึกว่าหนังมันสเปะสปะช่วงครึ่งแรกอะนะฮะรู้สึกว่าไอ้แบบแถวแถว10กว่านาทีแรกที่ไอ้ The Rock ยังไม่ออกมาเนี่ยดเวน จอห์นสันพระเอกยังไม่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเล่านั่นเล่านี่เล่าโน่นแล้วบวกกับคนเดินเข้าเดินออกในโรงคนไอจามในโรงอะไรเงี้ยผมก็ต้องหาที่ย้ายไปนั่งสามแถวหน้าอะไรเงี้ยคือแบบวุ่นวายมากเลยนะฮะตรงนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้โหสมาธิไม่มีเลยว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็หนังมันก็เล่านั่นเล่านี่มาอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ายังปะติดปะต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแต่พอหลังจากแบบเครื่องติดนะฮะก็รู้สึกว่าหนังก็โอเคก็ถือว่าได้อยู่ประมาณนึงเลยนะครับสำหรับผมฉะนั้น ถ้ามองเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็รู้สึกว่า ไอ้เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนังแบบ formula มาตรฐานนะฮะก็คือเป็นหนังที่มีฉากแอคชั่นแต่บางคนก็ที่เป็นรีวิวอ่ะเขาก็บอกว่าแอคชั่นมันดูแบบว่า ดูเหมือนเกมไปหน่อย <laughs> หรือว่าดูแล้วแบบว่าเอ้ยมัน ดูแบบ ไม่ค่อย work อะไรแต่ผมดูผมก็ไม่ติดนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดูมันๆน่ะนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบภาพแบบปึบปับปึบปับไอตัวละครแบบว่าเหาะได้อย่างเงี้ยก็จะปึ้ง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 ตีกันต่อยตีกัน เหมือนมวยปล้ำอ่ะ <laughs> บางทีก็เหมือนมวยปล้ำเหมือนกันนะประมาณว่าแบบต่อยตีกันแล้วเป็นพลังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ต้องอันนี้เยอะฟาดกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับแต่มันก็ยังมีเส้นเรื่องของมันอยู่นะฮะมันก็ไม่ได้ถึงว่าขั้นแบบว่าต่อยตีกันจนแบบว่าไม่มีเส้นเรื่องเพราะว่ามันก็จะมีความแบบ emotional ประมาณนึงเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า มันก็เป็นเรื่องที่อ่ะเข้าใจได้ก็เป็นการขมวดในแบบหนังซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้เล่นท่ายากมากกว่ามาตรฐานนะก็ถือว่าเป็นท่าปกติ แต่ว่าแค่นำเสนอในรูปแบบแบบอาจจะเป็น anti-hero แบบนี้ แล้วก็ location แบบนี้ยุคสมัยแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหนัง DC ที่ผมรู้สึกว่าก็โอเคนะครับ โอเคอยู่นะไม่ได้แย่ตามคำวิจารณ์ขนาดนั้นนะครับ ก็ไปดูได้ครับ ไปดูเอาเพลินๆได้นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งคือ end credit นะครับ end credit อย่าพลาดอย่าพลาด เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวละครที่คนจะว้าวโผล่มาด้วยนะครับผม หลังจากที่เราได้รับข่าวลือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนี้จะมาตอกย้ำว่าข่าวลือแบบไหนที่น่าจะเป็นจริงนะครับ ไม่บอกมากกว่านี้ก็ไปดูเองนะครับ ส่วนใครที่ จะรอดูนะครับพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสก็หนังเข้าแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันในโรงภาพยนตร์นะฮะดูโรงใหญ่ยิ่งสนุกนะครับ ผมว่านะก็ลองไปดูกันนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาเมาส์กันได้ครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็ใครที่ชอบรีวิวของผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องNapatSL YouTube และ BIG NAPAT ใน TikTok นะครับ